สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่สปริงฟาร์มนะครับผลิตปุ๋ยออกจำหน่ายทั่วประเทศอยู่ที่ตำบลหานโพบ้านต้นโดนตรงนี้นะครับ เปลี่ยนจากโรงสีในอดีตมาเป็นปุ๋ยแล้วตอนนี้นะครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับลูกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เล่าฟังนิดหนึ่งว่าการที่จะมาทำ สปริงฟาร์มนี้คิดยังไงครับ
คือตอนแรกนะครับเราเห็นว่าอ่าข้างบ้านเนี่ยมีฟาร์มวัวนมอยู่สองฟาร์มใช่ไหมครับแล้วเราก็อยากเพิ่มมูลค่ามันเราก็เลย รับซื้อฟาร์มวัวอ่ามูลวัวนมเนี่ยมาผลิตเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนแล้วก็จำหน่ายให้เกษตรกรที่สนใจทั่วประเทศครับ
ครับวิธีผลิตเดี๋ยวพาไปดูหน่อยนะ
ได้ได้ครับ
ว่าเราทำยังไงกรรมวิธีเอาตอนแรกนี่คือ
ได้ครับ
มูล
อ่านี่คือมูลวัวแห้งที่เราซื้อมาเป็นกระสอบจากเกษตรกร
หมูแห้งที่เราซื้อเป็นกระสอบกระสอบจากเกษตรกรและจากฟาร์มที่มีอยู่สองฟาร์มใกล้ๆอะเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ไม่ไกลหลังจากนั้นเราซื้อมาแล้วเราก็
หลังจากนั้นเราเอามาแช่น้ำครับต้องเอามาแช่น้ำ
เอาเอาไปแช่น้ำก่อนเป็นกระสอบสามคืน
สามคืน ใช่ครับสามคืนเพื่อให้
เพื่อไม่ให้ขี้วัวนี่มันร้อนใช่ไหม
ใช่ครับให้แก๊สมันออกครับ
แก๊สออกหมดในวิธีวิธีแช่ไปดูหน่อย
ใช่ครับ อ่าด้านในมันยังไม่มีนะครับตอนนี้มันหมดใช่ใช่เราแช่ในเนี้ยครับ
อ๋อไม่มีแต่ว่าเราโอเคนะคือว่าตรงนั้นเราแช่
ใช่ครับสามคืน
ยกตัวอย่างว่าด้านนี้เราอีกอย่างอีกอย่างหนึ่งนะอันนี้
ใช่ใช่ก็แช่แช่ไว้สามคืนครับ
ไม่ แช่ไว้สามคืนเหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็มีสองชนิดคือมูลวัวกับกากมะพร้าวใช่ไหม
อันนี้อันนี้กากมะพร้าวเป็นอีก
อีกอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับ
ผลิตภัณฑ์หนึ่ง ใช่ใช่ครับ
ไม่ไม่เกี่ยวกับปุ๋ยมูลวัวนะ
ไม่เกี่ยวกับปุ๋ยมูลไส้เดือนใช่ครับ
ไม่เกี่ยวเลยครับเดี๋ยวก็จะให้รู้ว่า
แล้วทีนี้พอ
มีกี่ชนิดพอเราหมักน้ำไว้สามคืนแล้วเราก็เอามาผสมกับอะไรบ้างไหม
ไม่ผสมอะไรเลยครับเราก็ปล่อยไส้เดือนลงไปเลย
เอาขี้วัวอย่างเดียว
ใช่ขี้วัวอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อนี่คือที่หมักไส้เดือน
ที่คือปล่อยเลี้ยงไส้เดือนเราเลี้ยงเลี้ยงก็เลี้ยงไส้เดือนในนี้ครับ
เลี้ยงเลี้ยงแล้วเลี้ยง เลี้ยงไว้กี่วันล่ะครับถึงจะเอามา
ประมาณยี่สิบแปดครับลองดูด้านนี้ก็ได้
ยี่สิบแปดยี่สิบแปด
ด้านนี้จะมีตัวไส้เดือน
ดูด้านนี้เนาะ
เดี๋ยวผมเปิด
ด้านนี้มีแล้วเนาะ ลองดูลองดูอ๋อไส้เดือนมีแล้ว
ใช่ครับ เนี่ยครับ ด้านนี้มีตัวไส้เดือน
อ่า ใช่ใช่ใช่แล้วเวลาเราเอามาทำปุ๋ยนี้ตัวไส้เดือนจะติดไปด้วยไหม
ไม่ติดครับเราจะล่อนไส้เดือนออกหมดเลย
อ๋อ
อ่า
ร่อนไส้เดือนออกเพื่อที่จะไปปล่อยไว้ที่ที่
ใช่ก็ไปเลี้ยงใหม่อีกที
อ๋อไส้เดือนนี้ก็ก็
ก็ไปเลี้ยงรอบหลังใช่ครับใช่
โอเค นี่ก็ได้รู้ถึงกรรมวิธีว่าเมื่อเราเลี้ยงไส้เดือนเอามาหมักไว้กับตรงนี้
ครับ
ครบ กี่วันนะ
ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดวันแล้วก็เราปล่อยไส้เดือนได้เลย
ปล่อยไส้เดือนได้เลยใช่ครับ
อ่าไส้เดือนเลยครับ ก็ไส้เดือนโอเค
ไส้เดือนนี้ก็ต้องซื้อเป็นพันธุ์ต่างประเทศครับ
ซื้อมาจากต่างประเทศแต่ว่าเราขยายพันธุ์ไส้เดือนได้ไหม
ขยายได้เร็วด้วยเลยครับเร็ว
อ๋อได้เร็วเนี่ยเนี่ยตอนนี้ก็เราไม่ต้องซื้อแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ต้องซื้อแล้วครับคือตอนเริ่มต้นเนี่ยซื้อมาห้าสิบกิโลตอนนี้น่าจะมีไส้เดือนประมาณหนึ่งพันกิโลแล้วครับ
อ๋อ โอเค
ขยายเร็วมาก
โอเค
ครับ
อ๋อก่อนที่พอไส้เดือนมันทำปฏิกิริยากับไอ้
มันจะ กินมูลวัวเข้าไปแล้วก็ถ่ายออกมาเป็นมูลไส้เดือน
กิน กินมูลวัวเข้าไปถ่ายออกมาผสมกับมูลวัวด้วยนะ
ครับมันก็จะเป็น
ไอ้ที่เหลือก็เป็นมูลวัวนะครับผมขอขอ
จะเป็นมูลไส้เดือนครับ
มูลไส้เดือนใช่แต่ที่เหลือมันก็ต้องกินไม่หมดอะเนาะ
ครับเราก็เอาไปเข้าเครื่องร่อนที่กินไม่หมดแล้วก็ไปแช่น้ำเหลือ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเครื่องร่อนหน่อยเนาะ
ครับผมได้ครับ
ครับครับว่าไปเอาจาก
กระบะที่กินหมดแล้ว
กระบะที่เราเลี้ยงแล้วก็มาใส่กระมังไว้นะรอเพื่อที่จะร่อนเอาไส้เดือนออกใช่ไหมครับ
ใช่ครับร่อนเอาไส้เดือนออก
อ่าแล้วก็ลำไส้เดือนไปปล่อยใหม่ นะครับโอเคครับ ครับนี่คือเครื่องร่อนนะครับ เครื่องร่อนเราก็เอาขี้วัวใน
คิดไส้เดือน
ในกระมังนั้นเนี่ยขี้ไส้เดือนโทษทีขี้ไส้เดือนกับขี้วัวนั่นแหละที่เขากินเสร็จแล้วก็มาใส่นี้นะมาใส่นี้แล้วก็ปล่อยลงไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ปล่อยแล้วก็เดินเครื่อง เราก็จะเอา มูลไส้เดือนเนี่ยลงมาตรงนี้นะ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหม ลงมาตรงนี้เสร็จเอ้ย
ใช่ครับ
ลงนี้หรือเปล่าลูก
ตรงนี้จะเป็นลูกไส้เดือนตัวเล็กๆครับ
อ๋อตัวเล็กๆถ้าตัวใหญ่จะลงนี้
ตัวใหญ่จะลงด้านหลังครับ
อ๋อไส้เดือนในนั้นมันจะมีหลายหลาย
ขนาด
หลายแบบหลายขนาดใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อ ใช่ใช่กว่าจะได้เสร็จเนี่ยก็ต้องใช้กรรมวิธีหลังจากนั้นเราเอาไส้เดือนที่เราคัดเลือกแล้วทั้งทั้งเล็กและใหญ่เนี่ย
เนี่ยครับ เนี่ยตัวจิ๋วมันจะออกจากตรงเนี้ย
ตัวตัวจิ๋วมาออกมานี่เลย
ใช่จะออกจากตรงเนี้ยครับเนี่ยตัวจิ๋วตัวเล็กๆเอาไปเลี้ยงต่อครับ
แล้วเราเอาไปทำอะไรอีกตรงนี้ อ๋อเลี้ยงต่อ
ครับก็ขาย
อันนี้อันนี้ยังเอาออกจำหน่ายไม่ได้
ยังครับอย่างนี้
อ๋อเพราะถือว่ามันมีไส้เดือนตัวเล็กๆจิ๋วๆมีลูกไส้เดือนเราก็เอาไปเลี้ยงต่อ
มีลูก ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
นะครับเราไปผสมกับขี้วัวใหม่ๆที่เราทำมา
ใช่ครับใช่เราก็ไป
ผสมกับตัวนี้
ใช่ครับใช่
โอเคครับ
ก็กิโลไม่ใช่กิโลละยี่สิบถุงละยี่สิบ
ครับตอนนี้ นะครับที่ร่อนแล้วนะครับคัดเลือกไส้เดือนตัวเล็กๆออกไปแล้วตัวใหญ่ออกไปแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นปุ๋ยแล้วพร้อมที่จะส่งออกจำหน่ายนะครับเราใช้ได้เลยนี่ก็ใส่กระสอบแล้วนะครับ
ใช่ครับใช่
ละเอียดมากๆเลยนะครับ คุณประโยชน์มันขอเล่านิดหนึ่งปุ๋ยแบบนี้นะครับ
อ่ามันจะทำให้ดินร่วนครับช่วยปรับสภาพดิน ทำให้ดินร่วนรากต้นไม้เนี่ยจะโตไวกว่าปกติแล้วก็ช่วยรักษาความชุ่มชื้นในดิน
และเป็นปุ๋ยที่ไม่มีเคมี
ไม่มีไม่มีเคมีไม่
เนี่ยใช่
มันจะไม่ร้อนเหมือนเหมือนมูลวัวเหมือนเหมือนแล้วก็จะไม่เป็นเชื้อราเหมือนขี้ไก่
ครับ ครับ
ครับผมมันจะเป็นข้อดีของมูลไส้เดือนก็คือใส่เท่าไหร่ก็ได้แล้วก็คุณสมบัติที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือมูลไส้เดือนเนี่ยจะคายสารอาหารช้า
ใช่
มันไม่เหมือนมูลวัวพอเราใส่ต้นไม้ปุ๊บทีเดียวหมดเลย แต่มูลไส้เดือนจะค่อยๆปล่อยออกปล่อยออกทำให้มันคงสภาพปุ๋ยไว้ได้นานกว่า
ครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของเกษตร เหมือนกับว่าเกษตรอินทรีย์เนาะเราใช้ปุ๋ยที่ไม่มีเคมีแล้วก็เป็นความสุขที่เราได้ทำให้เกษตรกรเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่ไม่ผสมสารเคมีอะไรใดทั้งสิ้น
ใช่ครับใช่เกษตรอินทรีย์ครับ ครับ ใช่ครับใช่
ปลูกพืชปลูกผักอันนี้เราใช้กับผักล้มลุกได้ไหม
ใช้ได้หมดเลยครับใช้ได้กับทุกชนิดทุกชนิดเลยแต่ว่าถ้าเหมือนใช้กับ
ได้ทุกชนิด เรามีอัตราส่วน
อ่า
อัตราส่วนของอ่าใช่
มีมีครับใส่ครั้งละสองร้อยกรัมทุกสิบวันครับ
อ่า
พวกผักสวนครัวอะไรเงี้ย
อัตราส่วนของผักพืชล้มลุกกับพืชยืนต้น
ใช่ครับ ใช่พืชถ้าพืชยืนต้นเหมือนทุเรียนนี่ไม่ค่อยแนะนำเพราะมันแพง
ก็นี่ อ่าใช่
มันตกตันละหมื่นกว่าบาทใส่ปุ๋ยเคมีดีกว่า
อืม ใช่ใช่ครับ
อันนี้เหมาะสำหรับผักสวนครัว
แต่ถ้าว่าใครสามารถที่จะต่อสู้ได้เหมือนแพงก็จริงแต่ทุเรียนมันก็จะมีคุณภาพ
ใช่ครับใช่
อ่าเราเราสามารถจะ
มันจะไม่ป้องกันรากเน่าครับ
คุยได้เลยว่าทุเรียนที่คุณกินเข้าไปหรือว่าคุณซื้อไปเนี่ยไม่
ครับ
ไม่มีสารอะไรปนอยู่เลยนะถึงแม้ต้นทุนมันจะสูงจริงแต่คุณภาพชีวิตที่เราบริโภคเข้าไปเนี่ยมันจะดีนะครับ
ครับครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่พวกที่ชอบเกษตรอินทรีย์ก็
ขอบคุณมากครับ ครับก่อนจากกันวันนี้นะครับขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดี